นี่นะครับ
สวัสดีครับนะตัวที่17ครับของการทอยลิ่งในวันนี้นะครับ
เป็นไงครับ ใส่เสื้อหนังด้วยนะครับวันนี้โอ้โห
เฮ้ยเพิ่งปล่อยเมื่อกี้กินเลยครับอ่ะ
ดูครับ ดูครับดูน้ำโอ้โหน้ำแตกเลยครับเฮ้ย เอ้า
ยัง
ย้อน
ขอเตรียมขอ
นี่นะครับหมู่เกาะเนี่ยหมู่เกาะเหลาเหลียงนะครับเนี่ยเกาะนี้ชื่อเกาะเหลาเหลียง
หน่อย
เฮ้ยบังเพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้เองนะ
ใช่ดิ
นี่เพื่อนผมนี่
อยู่บ้านนี่หมาจริง
ดูครับ นี่นะครับ นี่เราลากปลั๊กนะครับ เฮ้ยคล้ายๆอินซีเลยว่ะ
มาเลยมาเลย
แต่อินซีมันไม่น่าโดดนะ
โอ้
ไอ้สากใหญ่สากใหญ่
ย วาหูวาหู
สากเหลืองสากเหลืองใหญ่ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ย สุดยอดครับนี่นะครับ
บัง
โฉมหน้านี่ครับกัดหำไปทีนึงครับ